สวัสดีครับ ช่างต้นเซ็นทรัลเวสเกตครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ ร้านช่างต้นร้านโฟนเฮาส์อยู่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นสองนะครับ บางใหญ่นะนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับมีในส่วนของ iPhone Xs Max นะครับ สีดำนะ iPhone Xs Max ตัวนี้นะครับ จอนะครับ สัมผัสทัชสกรีนไม่ได้นะครับ นะครับ จอจอกดอะไรไม่ได้เลยนะ กดกดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจอ test ดูก่อนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจอหายแสดงว่าเป็นที่จอนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจอไม่หายนะครับ แสดงว่าเป็นที่เมนบอร์ดนะครับ เป็นที่ส่วนประกอบอันอื่นนะครับ ตัวนี้เรามีจอนะครับของแท้นะครับ จากศูนย์เลยนะครับ อันนี้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของใหม่นะ อ่า มันหลุดมาได้นะครับ ก็ Display เอส เอ็น Serial Number มีหมดนะครับ ตัวบาร์โค้ดนะครับ มีน็อตมาให้ด้วยนะครับ จอก็อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจอกันครับผม ดูซิว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เมื่อแกะน็อตออกแล้วนะครับ ก็จะ ตอนแกะน็อตออกเสร็จนะครับ ก็จะเสียบเหล็กนะครับ ชนิดพิเศษนะครับ มันจะบางมากนะครับ มันจะเสียบนะครับ เข้าไปพอดีร่องพอดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ทำให้เครื่องเป็นรอยด้วยนะ แผ่นนี้มันออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ มันเอาไว้สำหรับงัดโทรศัพท์นะครับ จำพวกบอบบาง พวกต้องใช้ความละเอียดอะไรนะครับ ก็จะบางหน่อยนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะยังไม่แกะในส่วนของยังไม่ปิดเครื่องนะครับ ตอนแกะเนี่ยผมจะยังไม่ปิดปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเหตุผลคือเราจะดูหน้าจอนะครับว่ามันเสียหายจากการแกะไหมนะครับ ปิดเครื่องหลังจากที่หน้าจอหลุดออกมาแล้วนะครับ ส่วนการแกะเนี่ยเราจะใช้ปิ๊ก จะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้สายแพรอาจจะขาดหรือ body เป็นรอยได้นะครับ แผ่นเนี้ยเราแค่เปิดทางเข้านะครับ แต่ตัวที่เราจะแงะออกก็คือตัวปิ๊กตัวนี้นะครับ ในการรูดนะครับ ในคลิปผมก็จะเห็นว่าจะใช้ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่เราแกะเนี่ยจออยู่ในสภาพไหนนะครับ แต่ถ้าเราปิดแล้วเนี่ยหน้าจอมันดำๆเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นยังไง รุ่นพวกนี้นะครับจะมีกาวขอบจอแปะอยู่ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆแกะออกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งโวลุ่มเนี่ยไม่ต้องระวังนะ ให้มาระวังฝั่งนี้เพราะว่าสายแพรอยู่ด้านนี้ครับเราก็จะรูดสิ่งที่ผมให้ระวังก็คือสายแพร นี่นะครับ จะมีสายแพรอยู่ สายแพรเส้นนี้นะ แล้วก็สายแพรเส้นนี้ ถ้าเราใช้แผ่นเนี้ย มันก็จะทำให้สายแพรขาดได้นะ เขามี การออกแบบสำหรับแกะนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก็เหมือนกับ รถยนต์นะครับ ที่เวลาเราซื้ออุปกรณ์พวกยางขอบอะไรพวกนี้ เขาก็จะแถมตัวปิ๊กเอาไว้งัดให้นะครับ พวกนี้มันข้อดีคือมันจะทำไม่ทำให้เครื่องเป็นไม่ทำให้มันเป็นรอยนะครับ มันออกแบบมาแล้วนะครับ ไม่แพงนะครับไออันนี้อันละสิบบาทเองมั้ง แต่ผมซื้อมาที่จีนนะ ผมไม่ได้ไม่ที่ไทยผมไม่รู้ใครขาย แต่ผมซื้อมาจากที่จีนนะสิบบาทมั้ง นี่ครับ หลังจากที่เราแกะเนี่ย มันก็จะหลุดออกมานะครับ หลังจากแกะออกก็งัดขึ้นมาแบบนี้ตรงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ประคองด้วยมือนะครับ มือขวาผมนะไอ้มือมือซ้ายผมจะประคองไว้นะครับ แล้วก็จะไขน็อตนะครับ โดย ใช้ไขควงนะครับ สามแฉกนะครับ พอได้แบบนี้นะ แกะสายแพรที่หนึ่งเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามออกแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมีกาวสองหน้าแปะอยู่ ต้องระวังอย่าดึงนะครับ ดึงจะขาดนะ ให้เอาอะไรกดไว้นะครับ นะครับ มีกาวสองหน้าอยู่เหนียวๆ แล้วก็ถึงจะดึงนะครับ นี่นะครับ กาวสองหน้า Apple ก็วางยาแปะไว้นะครับ กาวสองหน้านะครับ ก็จะแปะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ทีนี้ จุดสำคัญก็คือเราจะเปลี่ยนจอเพื่อเทสนะ จอเนี้ยคือจอของลูกค้า ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน ผมก็จะเอาจอของผมเนี่ยนะจอแท้ศูนย์เนี่ย แบบนี้ไม่แท้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ ใส่เข้าไปแทนนะครับ โดยผมจะบอกไว้เลยว่า อย่าเพิ่งใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้เราใส่ที่หลังสุดนะ เพราะเรา ไม่ได้เอาไฟเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะ test แค่ว่าเปลี่ยนจอแล้วหน้าจอจะใช้งานได้ไหมนะครับ จะได้รู้ว่าอะไรเสีย จะได้ประเมินราคาลูกค้าได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนจอแล้วยังทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นที่จอนะครับ เป็นที่อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ครับ หลังจากเปลี่ยนจอครับ ทัชสกรีนไม่ได้เหมือนเดิมครับ ทัชสกรีนไม่ได้เหมือนเดิม ทัชสกรีนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ไม่ได้เป็นที่จอแล้วนะครับ อันนี้เป็นที่ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ชัวร์ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ ผมใช้โทรศัพท์รุ่นนี้อยู่นะ ผมใช้โทรศัพท์รุ่นนี้อยู่นะ อันนี้ อันนี้โทรศัพท์ โทรศัพท์ผมนะ อันนี้เครื่องลูกค้านะ เดี๋ยวก็จะงงไปกันใหญ่นะครับ อ่ะ อันนี้เครื่องลูกค้านะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมนะ ผมจะแกะโทรศัพท์ผมนะครับ เพื่อจะเอาจอของลูกค้ามาใส่ อันนี้คือการ test แบบ ชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ชัวร์พันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่า อะไรเสียนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาจอลูกค้ามา test เนี่ย เราก็จะไม่รู้นะครับว่าจอเสียหรือเปล่า ถ้าเราทำแบบเนี้ย เราก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย จอมันยังใช้ได้อยู่นะ จอไม่ได้เสีย แต่เป็นที่เมนบอร์ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเครื่องผมนะครับ อันนี้ก็คือจอลูกค้านะเนี่ยฟิล์มเลอะๆแบบนี้นะเป็นจอลูกค้า ง่ายๆครับ ผมก็เอาจอลูกค้ามาใส่เครื่องผมนะครับ จอลูกค้ากดได้ ปกตินะครับ อันนี้คือเครื่องผมนะ จอใช้ได้ปกตินะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นที่ตัว เมนบอร์ดเสียนะครับ iPhone Xs Max ตัวนี้เมนบอร์ดเสียนะ ประเมินราคาซ่อมให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์อาการเสียแล้วก็การทำงานของทางร้านโฟนเฮาส์ช่างต้นนะครับ เราก็จะเช็คแยกอาการให้ลูกค้าก่อนนะครับ อย่างเงี้ยถ้าลูกค้าบอกว่าเมนบอร์ดเสียไม่ซ่อมก็ประกอบคืนแค่นั้นเองไม่มีอะไร แต่ถ้าซ่อมก็นัดวันเวลาซ่อมได้เลยนะครับ ถ้าถ้าอยู่ในวันเดียวกันก็อาจจะรับภายในวันนั้นนะครับ แต่ ทีเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวจะมี iPhone เจ็ด Plus อาการ ไอ ซี Audio เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโทรแจ้งราคาลูกค้าก่อน ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่แล้วเขาจะซ่อมไหมนะครับ ถามด้วยว่ามันตกมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ก็เนี่ยครับคือวิธีการเช็คนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะซ่อมกับช่างต้นงานประมาณนี้ทำงานแบบนี้ ชื่นชอบในการทำงานแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านโฟนเฮ้าท์เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม นะครับ นนทบุรี สวัสดีครับ